สวัสดีพี่น้องชาวช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์วัยรุ่นสร้างฝันครับ วันนี้เราแวะมา ดูรถเกี่ยวน้องสายันหน่อยได้ข่าวว่า สรุปไปแล้วครับผม เอารถเกี่ยวของทีมงานตลอนซาวนี่แหละครับอยู่ตรงแยกสวายจีกบุรีรัมย์ ก่อนถึงแยกไฟแดงครับผม ทางไปห้วยราช ก็จะมีอู่อยู่ตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวจะมาดู ทีมงาน เคยผ่านไปผ่านมาก็เจอ บ่อยๆครับผมอู่นี้ อ้าวลูกพี่สายันสวัสดีครับ แม่ เป็นไงบ้าง
ครับ
ตามหาไปทั่วเลยนะ
หาไปทั่วเลย
ไปทางไหนบ้างอ่ะ
เมื่อวานน่ะ เมื่อวานไกลพี่ไป นางรอง
นางรอง
ไปลำปลายมาศ
ลำไปมาศ
ครับ
สรุปแล้วก็มาจบใกล้ๆบ้านเรานี่เอง
ครับไม่เห็นแล้วตอนไปได้เลยไม่เคยเข้ามาอีกเลย
อ๋อใช่ใช่พี่ก็ผ่านมาตรงนี้ก็เจอรถเกี่ยวเยอะนะ
ไม่เคยเข้ามา
เพียงแต่เราก็ไม่เคยกล้าเข้ามา
นั่นเลย
เอาสรุปแล้วเจอคันไหน
อันนี้เนี่ย
คันนี้ใช่ไหม
ครับอันนี้
โอ้ โห ของเกษตรไหมเนี่ย
ครับโอเค
เกษตรครับช่วงล่างเดิม เดิมไหม
ไม่เดิมนะ
เดี๋ยว
200สวิง
โอ้โห
200สวิง
ตัวเดิน200
ครับ
สวิงด้วย
ครับ
สวิงมันยังไง
โอ้ สวิงเอวนะพี่
อ๋อ
แต่มันของรุ่น200
200สวิง กี่ข้อเนี่ย
40
45
กับประมาณนั้น
45รุ่นนี้ไม่รุ่นนี้ถ้าไม่45ก็42
ครับ
ผมเป็นรุ่นน่าจะเป็นรุ่นพวกปลดหนี้ ใช่ไหม
ไม่รู้เลย
อุ้ย ปลดหนี้เลยหนุ่มมันเป็นเลดดิ
เห็นเขาว่าไอ้หนุ่มเห็นเขาคนนี้ผมนั้น
ไอ้หนุ่มด้วยดิ ไอ้หนุ่มดิ
ไอ้หนุ่ม
ปากเกี่ยวเท่าไหร่
2 เมตรกว่า นี่
อุ้ย อันนี้มัน ปากเกี่ยว2 เมตร 2 เมตร
2 เมตรกว่า
2 เมตร 8ของเกษตรครับเกษตร ได้ แล้วตู้เนี่ยพอที่จะไปโมดิฟายใช้งานได้ไหมนี่
<laughs>
หรือว่าจะโละขาย
ฮัลโหลขายอะไร
โละขายเนาะ
ครับเหล็กมัน <laughs> เหล็กมันผุแล้ว
ฮะ อ๋อเหล็กผุกแล้ว
มันผุแล้วครับ
เอาสายันจะเอา วัตถุประสงค์คือจะเอาช่วงล่างใช่ไหม
ครับช่วงล่าง
ช่วงล่างของคันนี้ นี่ เอา
<laughs> ตามติดเลย
เออ ได้ไหมอ่ะ
สายันแล้วเขียวไปไหนไม่มา
ยืนอยู่กลางหลังรถครับ
อ๋อ
นอนอยู่ต่างหาก
เอานอน
นี่ครับได้รถเกี่ยวแล้วครับพี่น้อง
ว่าจะซื้อนี่ไปทำในรถอัดฟางเหรอ
จะเอาไปทำเป็นรถอัดฟาง
เดินดูได้ฮะมีอาจารย์ไป
แต่โอ้แต่ช่วงล่างยังโอเคอยู่นะ ช่วงล่างนี่ยังใช้ได้ครับ
ต้องเอานั้นมากมายเนาะ เราต้องเอาแบบอย่างนี้เลยเราถึงจะรู้ว่าไปซ่อมอะไรไป
ช่วงล่างเครื่องอัดฟางนี่โดยมากก็สเปคเขาแค่ตัวเดิน10เอง
โอ้เสียนี่
เนาะ ตัวเดิน10
<laughs> จะได้หยุดได้หย่อนเลยเนาะ
แต่นี่ได้200เรานำเท่าไหร่18บ่19 18นี่
หกหรือเปล่าพี่
16
แต่
เล็กอยู่นะ เนาะ 16 เลยนะพี่เนาะ
มันไม่มีการ
16
เขาได้เกี่ยว
แล้วเลิกกี่ลูกนี่2 4
9หรือ10
2 4 6 8 9 10 11 11ลูกเนาะ
ทั้งหมดนะพี่
เออ
เกี่ยวไม่ ไอ้ปู่
11
11 12
12
อย่างนี้แหละรักกัน
เอา
เอ๊ะ ใกล้11แล้ว
<laughs> 11เนาะ
9
11 11
ไม่ได้ค่อยอยากซื้อทำงานด้วยไงงานทำงานก็รับ
11 ข้างล่าง 9
ช่วงล่างนี่ไม่มีร้าวเลยมีร้าวไหม
พูดมันมือเคยเต้
ไม่มีร้าวเลย
<laughs> ก็ไม่มีข้างในมันก็
บ้าเลยไอเจ็ดเลย
จะมีโป่งๆหน่อยๆข้างนอกมันก็ประมาณนี้
ฮะ อ๋อแล้วจบกันเท่าไหร่
แสนกว่า
แสนกว่า อ๋อ
เราอยู่ตรงนี้เราก็
โอ้โหเดี๋ยว ชุดบนนี่ถ้าเกิดมีใครสนใจขายไหมนี่
ครับขาย
ขาย
จะตัดขายให้เลย
ตัดขายให้เลยเอาแยกกระบอกแยกอะไรแยกอุปกรณ์ ได้เลยครับ
ดูใบเทควะนี่
โอ้ใบแท็กโอ้
ไปแท็กไม่เอี่ยมเลย
อุ้ย ใบแท็กพี่น้อง
ไปแท็กเขายังไม่ค่อยนั่นเลย
ใบแท็กเขาอ่ะ
สองข้าง
ยังไม่ค่อยผ่านศึกมาเท่าไหร่เลย
ใบแท็ก ปั๊มอะไรอีตันมั้ยนี่
อีตัน22ครับ
อีตัน22อีก ปั๊มแยกใช่ไหมนี่
ปั๊มแยกครับ
ไอ้กาแฟธรรมดาที่ไหน
เหลือเยอะมานะ
ปั๊มอีตันด้วย22
มอเตอร์กับอีตัน
มอเตอร์อีตันใช่ไหม เออใช่ มอเตอร์อีตันด้วย อ๋อ
แต่แท็กเขาหนาตึบเลยเว้ย
โอ้สบาย
75 เซน
เออ
สบายสบาย เพราะว่า เอาไปแล้วเราจะทำเช็คอะไรบางช่วงล่างเลย
เช็คดูพวกศูนย์พวกอะไรแบบนี้
ศูนย์ นี่ใช่ไหม
ครับ
แล้วเจ้าของเขาว่าไง
ครับ
ก่อนที่จะเอามาน่ะมันใช้ได้ไหมเดินวิ่งได้ไหม
เกวันก็วิ่งได้นะครับ
อ๋อ
วิ่งได้
อันนี้จะเอามาจอดซ่อมหรือเปล่า
ครับจะมาจอดซ่อมเลยไม่ได้ซ่อม
ก็เลยขายต่อ
ครับ เขาซื้อเครื่องไปก่อน
เออ อ๋อคือเขาซื้อเครื่องไปก่อน
ครับ
เอาทีนี้เราก็ต้องหาเครื่องใส่
อ๋อ
ครับหาเครื่องใส่ เครื่องไม่ยากหรอก
อืมเออ
ยากเนาะเดี๋ยวเยอะ
ผมมีทีมงานอยู่
ตังมีแล้ว
เออ
<laughs>
แค่มีตังมีหมดแหละ
เออ
คือเดิมทีเป็นของเกษมเนาะ
ช่วงล่างครับ
ครับผมครับผม
โอเคอยู่
ไปแท็กคืออยู่แต่กระจาย2 ปี 3 ปีก็ไม่หมดหรอก
ครับ
ใบแท็กเขานิ่งเนียบเลยครับ ดูดิ <laughs> โอ้ยเพิ่งเปลี่ยนไม่ได้ใช้งานอะไรเยอะเลยดูดิเนาะ
เปลี่ยนมาก็มาจอดซ่อม
ใบแท็กนี่แจ๋วเลย
เปลี่ยนมาปีเดียวว่าง
roller ก็ต้องเปลี่ยนเนาะ
ครับเปลี่ยนแตกอีก
เปลี่ยน roller ใหม่ โซ่เนี่ยยังเปลี่ยนไหม
โอ้น่าจะพอใช้ได้นะ
โซ่น่าจะพอใช้ได้ก่อนนะ ใช้ได้อยู่
ประหยัดอยู่รถ
แล้วก็พวกชุดพวกเฟรมพวกช่วงล่างอะไรก็ยังแข็งแรงอยู่ครับ ตัน22
ไม่มีแต่เครื่อง
รออะไร
ไม่มีแต่เครื่องครับผม
รอเจ้าของบอก
กับเรารถเคนครับ
ตอนนี้เราอะไร
เรารถเคนครับ
ได้รถเครนจากไหน
ตรงตะกาเนี่ยนะครับ
เครนใหญ่ยังยกไปได้เนี่ย
ครับเคนใหญ่
ยี่โลเราไอ้สะพายเท่าไหร่
อ๋อ
เคนใหญ่เคน
บ้านด่านอ่ะ จะตรงนั้นแหละ
เห็นไปหลายที่เลยเนาะพิทักษ์อะไรก็ไปไหม
ครับ ไปหมดเลย
ไปหมดครับ
เคไปแล้วไม่คือ
อ๋อเทเลอร์ใครจะเอาเทเลอร์นี่เหรอขนไป
ครับเกคนให้
อ๋อเจ้าของนี่ใช่ไหม
ครับผม
อ๋อคิดว่าเอาของตัวเอง
มา
ไม่
จบกันที่ สวายจีครับผมใกล้ๆบ้านตรงนี้เองครับผม
ใกล้บ้าน
คิดยังไงแวะเข้ามาตรงนี้เนี่ย
ไม่ตอน แรกก็จะไปที่นู่นแหละแล้วคราวนี้ผมมาถึงปุ๊บว่าเอ้าเห็นรถที่นี่จอดอยู่เด้ ก็เลยเดี๋ยวก็แวะมาก่อนอย่างนี้ ครับเห็นพี่มงคลแกรู้จักอย่างนี้ก็เลย
อ๋อ เออ
โทรถาม จะไปเข้ามาดูก่อน ครับ ก็เลยได้เข้ามาดู
ตลอนซาวมิวสิกตลอนซาวอานนท์มิวสิกใช่ไหม
ครับ
เจ้าของอู่ครับผม ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ คงต้อง ยกกลับบ้านครับผม
กลับบ้าน
ทีนี้ก็เหลือแต่เครื่องแล้วทีนี้
ครับเครื่อง
เหลือแต่เครื่องครับ
อีก2-3 วัน
ไม่มีปัญหาครับผมสายันว่างั้นนะเรื่องเครื่องนี่ไม่ต้องกลัว ขอให้ได้ชุด อะไร โอเคป่ะ
2-3 วันก็มาแล้วเครื่อง
เราสั่งไว้ยัง
ครับสั่งแล้วเรียบร้อย
สั่งเครื่องเรียบร้อย
ครับโอนเงินไปแล้ว
เครื่องของอะไร
JO J2
ฮีโน่เจโอเจทัว
ครับ J2
โอ้เดียวกันกับรถเกียวเลยดิ
ครับเหมือนกันในฝาเรียบ
อ๋อ
สั่งแล้วเดี๋ยวก็มาส่ง
นี่ครับ มาตั้งแต่เช้ามั้ง
มาสายแล้วสิ
กินข้าวเที่ยงยัง
ยัง ผมพาแม่ไปหาหมอ อยาก ตกเข็ม
รอยก ไปครับเอาขึ้นเทรลเลอร์นี่เนาะ
ครับที่
ขึ้นเทรลเลอร์ของ ทีมงานตลอนซาวนี่แหละครับ
นี่ใครสนใจคันนี้ก็ขายเหมือนกัน
อ๋อ คันนี้ก็ขาย คันนี้ก็ขายเพิ่งไปเกี่ยวมาไหมเหรอเกี่ยวมาอยู่ คันนี้ก็เกษตรนะครับเกษตรไอ้หนุ่มหรือเปล่าเนี่ย เกษตรอุ้มนี่คล้ายๆสักเลย
ลูกครึ่ง
<laughs> ลูกครึ่งลูกผสม เกษตรช่วงล่างน่าจะ48นี่
ต้องทางยาว
ยาว
ก็เดิน10เอวสวิงนะ
เครื่องของอะไรนี่มิซูเหรอ ฮะมิซู
ครับ
6HE 6HE 1
แล้วก็5
6HE 195เครื่องใหญ่เนาะ
ครับ 210เลยเทอร์โบ ใหญ่ไหม
เครื่องเดียวกันกับดำเลย195ครับ ตัวนี้
ปั๊ม แต่ปั๊มใหญ่ด้วย
เนี่ย นี่ปั๊ม 23
ปั๊มเฟดอีตัน
ปั๊มอีตัน23โอ้โห ตัวนี้ขายเท่าไหร่
เรียกว่า200,000 กว่า
เหรอ
ครับกลางๆหรือปลายๆประมาณนี้หรือเปล่า
200,000 กว่าเนาะ
ครับ น่าจะกลางๆหรือปลายๆหรือเปล่า
นี่ตัวนี้ถ้าเอาล้อนำให้มันสูงหน่อยนี่ตัวใหญ่เนาะพอดีเลย ล้อนำเหมือนจะเล็ก แต่สเตอร์นี่ยังใหญ่เลยหรือว่าเขายกตัวนี้
ยก
ไอตัว carrier ตัว
แค่เดียว
อ้าว ช่วงล่างยังไงนี่
จะดูช่วงล่างอันนี้กันนู่นนะ
ทำช่วงล่างลักษณะคล้ายๆรถเกรดเลยเนาะ
ครับ
ไอ้รถแทรกเตอร์อ่ะมันจะ สูงข้างบนแล้วก็ มาล้อนำนี่
แกหนุนตั้งสูงนะ ยกสูงเลย
ล้อนำนี่ ประมาณ อะไร
เหมือนกันนะ
16อ่ะ
16เหมือนกันนะ
อ่ะตัวนี้ก็ขายครับ200,000 กว่า
กลางๆนะ
กลางๆราคานี้ นี่ครับ
เจ้าของขนาดนั้นเจ้าของมาอยู่นะเราเป็นคนบอกเอง
<laughs> เอ๊ะมันเกษตรหรือว่าอะไรเนี่ย เกษตรแหละเนาะ
ครับ
เกษตรแหละดูตรงนี้ก็เป็นเกษตรแหละ เกษตร ยกสูงขึ้นเลยเนี่ย
ครับยกสูงเลย
โอ้รถนี้บิวมาแล้วครับ บิวมา พร้อมใช้ เดี๋ยวรอรถยกครับผม รอรถยก กลับบ้าน
กลับบ้าน
ใช้เทรลเลอร์ของ ทีมงานตลอนซาวนี่แหละครับนี้ อันนี้อะไรเนี่ยสิงห์ไฮเทคบอก สิงห์ไฮเทคใช่ไหม ฮีโน่สมอสิงห์ไฮเทค
แกมีแต่ฮีโน่เลย
ผมอยากได้เทรลเลอร์แค่แบบนี้แหละรุ่นนี้แหละ พอละ เอาเทรลเลอร์หัวยาวก็ขายนะ
ครับ150,000
ฮะ
150,000
150,000ป๊าด เอาไปทำเทรลเลอร์ฮะ
150,000 160,000 150,000 160,000นี่แหละแกบอกอยู่
150,000 160,000ครับ
ใครหาอยู่มีล้อให้ด้วยนะ
มีล้อให้ด้วย
ครับ
ล้ออะไร
ล้อฝั่งนู้นนี่
อ๋อมีล้อให้
ครับเรียกว่าล้อ
150,000หัวยาว หัวยาวโอ้คัสซียังโอเคอยู่ หัวยาวครับ
มีสโลว์ด้วยนี่ตัวนี้
เกียร์ slow
ครับ
อ๋อ
รู้ดีเลย
<laughs> โอ้ รู้ดีกว่าเจ้าของอูเลยทีนี้ โอ้หัวยาวนี่หัวยังสวยเลย หัวยังสวยครับ ประมาณ150,000เพลาเดียว เกียร์ slow บ่ไหน
มี GPS ด้วยเมื่อกี้ มันก็มี GPS ด้วย
นี่เกียร์เขา นี่ครับ โอ้เจ๋วเลยครับผมเจ๋วเลย เดี๋ยวจะต้องใช้ รถเฮียบนะครับ รถเครน มายกรถเกี่ยวขึ้นนะครับยกเกี่ยวขึ้น ต้องใช้กี่ตันนี่ยก
ครับ
รถเครนอ่ะ
5 ตันหรือเปล่า
ประมาณ5 ตันเหรอ
ครับ25 ตัน
25 ตัน ยก
ที่ว่ารถนี่ประมาณกี่ตัน
เริ่มหรือยังเริ่มต้นหรือยัง
5 ตันมั้ง
เตานั่นเนี่ย
เบาไม่มีเครื่องมีอะไรเนาะ
อยากสู้ไป
น่าจะได้อยู่
ได้แล้วมั้ง
ดาวก็อยู่นู่นต้องยกดาวมาใส่
ให้ดาวด้วยให้ลูกดาวด้วย
ครับ ยกดาวด้วย
อ๋อ เอาโอเคครับผม เดี๋ยว มาดูตอนยกขึ้นเทรลเลอร์ <laughs> ยกขึ้นยกลงนี่เครนต้องไปตามนะ
ครับตาม
ไปตาม
ครับ
เขาคิดเท่าไหร่อ่ะ
เท่าไหร่8,000
8,000
ครับ
เดี๋ยว
ยกรถไปครับผม
ได้รถเกี่ยวได้เพลงจนนะ
ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ครับ
เพลงไหม
เพลง
เพลงเหรอ
ขอบคุณมากครับผม
ตั้ง80เนาะ